NIDA NIDA.
พี่น้องครับสสในสภาผู้แทนราษฎรปัจจุบันรวมถึงพรรคการเมืองปัจจุบัน พี่น้องมีความหวัง กับท่านสสเหล่านี้ หรือพรรคการเมืองเหล่านี้แค่ไหนครับ บางคนก็บอกว่าแต่ละพรรคแต่ละสีก็มีปัญหา สีแดงพรรคเพื่อไทยก็เผชิญปัญหาเรื่องคลิปของนายกอุ๊งอิ๊ง สีส้มก็เผชิญปัญหาว่าออกมาโจมตีทหารในขณะที่เรากำลังมีสงคราม ในขณะเดียวกันสีฟ้าก็อ่อนแรงลง สีเหลืองก็ ขาดแกนนำที่เป็นหัวหอกในการนำพาสีเหลืองหรือสาย conservative ในขณะเดียวกัน คุณอนุทินก็พยายามจำนำเป็นหัวหอกของฝ่าย conservative ก็เผชิญปัญหาอีก นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ตอนนี้เผชิญโดนไล่ล่าทั้งเรื่องเขากระโดงและเรื่องของการ ฮั้วสวแม้ว่าพรรคจะปฏิเสธในทุกเรื่องก็ตาม แล้วเราเหลือความหวังอะไรบ้างครับ พี่น้องยังมีความหวังอยู่ไหม หรือหมดหวังซะแล้วครับ นิด้าโพลครับไปทำโพลมาเรื่อง มีความหวังหรือหมดหวัง กับพรรคการเมือง ข้อแรกครับ เราถามเลยว่า ท่านพอใจไหม กับสสเขต ในเขตบ้านของท่านนี่แหละนะครับ ในปัจจุบันพอใจการทำงานของเขาหรือไม่ สูงสุดเลยครับ 32% ครับ ไม่ค่อยพอใจครับ 28% บอกไม่พอใจเลย รวมแล้ว 2 ข้อเนี่ย 60% ไปแล้วครับ เขาไม่พอใจสสเขตที่กำลังทำงานอยู่ครับ ในขณะที่ คนบอกว่าค่อนข้างพอใจมี 27% พอใจมาก 11% รวมแล้ว 38% ครับ คนไม่พอใจมากกว่าพอใจในสสเขตณปัจจุบัน เรามาดูตัวเลขลึกๆนิดหนึ่งครับว่า มีกลุ่มไหนที่น่าสนใจบ้าง แน่นอนส่วนใหญ่อาจจะวิ่งไปในทางเดียวกัน คือบอกว่าไม่ค่อยพอใจนะครับ แต่ ก็จะมีบางกลุ่มที่คิดแตกต่าง เช่น คนกรุงเทพ คนภาคเหนือ และคนภาคตะวันออก ส่วนใหญ่กลับตอบว่าไม่พอใจเลยครับ ในขณะเดียวกัน คนภาคใต้ครับกลับบอกอีกมุมครับ บอกว่าค่อนข้างพอใจครับ ซึ่ง ถือว่าสูงทีเดียว นะครับ ทีนี้คำถามถัดมาว่า แล้วถ้าเราเอาคะแนนรวมมาดูล่ะ เราค้นพบว่ากลุ่มไหนบ้างล่ะ ที่ ไม่พอใจอยู่ในทางลบต่อสสเขตปัจจุบัน ส่วนใหญ่อย่างที่บอกครับก็เป็นคนกรุงเทพนะครับนะคนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นะครับที่คิดเช่นนี้ นะครับ ก็สูงทีเดียวนะครับ รวมแล้วกลุ่มนี้ก็สูงถึงประมาณ 69% ทีเดียว นะครับ แต่ คนรุ่นใหม่ครับ 18 ถึง 25 นักเรียนนักศึกษากับมีแนวโน้มสูงครับที่บอกว่าพอใจครับ เป็นไปได้ว่าคนรุ่นใหม่อาจจะยังคงยึดติดกับกลุ่มเดิมอยู่ นะครับแต่นั่นก็หมายความว่าทั้งหมดนะครับเพราะสีส้มเคยมีคะแนนเสียงคนรุ่นใหม่ถึง 70 60 70% แต่ตอนนี้คนพอใจมีอยู่ที่ประมาณ 40 กว่าเปอร์เซ็นต์ถึง 50% เท่านั้น อันนี้ก็คงเป็นการตั้งคำถามสำหรับสีส้มต่อไปในอนาคตโดยเฉพาะยิ่งคะแนนในกรุงเทพมหานคร ข้อ 2 ครับพอจากสสเขตว่าพอใจไหมเราถามต่อเลยครับว่า อ่ะ แล้วท่านจะเลือกสสเขต นะครับคนปัจจุบันเนี่ยกลับเข้าสู่ตำแหน่งไหมครับ 50% ครับไม่เลือกครับ 25% บอกไม่แน่ใจ แล้วมี 23% ที่บอกว่าเลือกครับ ส่วนใหญ่ก็วิ่งไปแนวทางเดียวกันหมดเลยครับคือไม่เลือกยกเว้นครับ ยกเว้นนักเรียนนักศึกษาครับ ส่วนใหญ่ครับสูงสุดเลย 38% บอกว่ายังไม่แน่ใจครับ แสดงว่ายังมีโอกาสพลิกผันได้ในกลุ่มของนักเรียนนักศึกษาหรือคนรุ่นใหม่นี้นะครับส่วนภาวะไม่เลือกสูงๆเลยอยู่ที่ไหนล่ะ กรุงเทพมหานครครับและกลุ่มคนอายุ 36 ถึง 45 ปีครับ สูงถึง 54-55% ทีเดียว ตรงนี้เราเริ่มเห็นภาพอย่างนึงครับว่าการเลือกสสเขตงวดหน้า นะครับ คนในกรุงเทพมหานครอาจจะเปลี่ยนวิธีคิดก็ได้ครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่อายุสูงๆเนาะอาจจะผมว่าเรียกว่าคนที่เลยจากรุ่นใหม่ไปแล้วตั้งแต่ 36 ปีขึ้นไป อาจจะมีวิธีคิดใหม่ในการเลือกตั้งในเขตกรุงเทพมหานครนะครับ เราลองมาดูเรื่องของพรรคการเมืองบ้างครับว่าประชาชนเนี่ย นะครับยังคงมีหวัง หรือหมดหวัง กับพรรคการเมืองที่มีอยู่ในปัจจุบันในสภาผู้แทนราษฎร เราไม่เอาพรรคอื่นนะครับที่ไม่มีสสในสภานะครับไม่เอาพรรคการเมืองที่ก่อตั้งใหม่เอาเฉพาะพรรคที่ยังมีสสอยู่ในสภาผู้แทนราษฎรปัจจุบัน คนพบว่าสูงสุดเลยครับ 41% คนบอกว่า หมดหวังแล้วครับ 34% บอก ค่อนข้างหมดหวังครับ รวมแล้ว2ข้อครับ 76% ครับ สูงๆเลยครับที่บอกหมดหวังแล้วก็จะเป็นคนกรุงเทพคนภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคใต้ภาคตะวันออกครับเห็นไหมครับคนเขาแยกกันระหว่างสสเขตกับปาร์ตี้ลิสต์ออกจากกัน เขตอาจจะไหมครับอาจจะยังคงไหมยังคงพอใจอยู่บ้างเล็กน้อยแต่พอมาปาร์ตี้ลิสต์อาจจะไม่พอใจ ฉะนั้นการเลือกพรรคงวดหน้าของสสก็มีความสำคัญมาก คนกรุงเทพสูงๆเลยนะครับบอกว่าหมดหวัง ถามว่าคนในกรุงเทพเราเลือกพรรคอะไรกันส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ก็เป็นสีส้ม คนภาคตะวันออกเฉียงเหนือบอกว่าหมดหวัง คนอีสานเลือกพรรคอะไรครับก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพรรคเพื่อไทยกับพรรคภูมิใจไทย ไม่รู้ว่าหมดหวังพรรคไหนนะครับนอกนั้นแล้วก็จะมีคนใต้ ก็บอกว่าหมดหวังเช่นเดียวกันมีพรรคอะไรบ้างล่ะครับประชาธิปัตย์ภูมิใจไทย รวมไทยสร้างชาติพรรคประชาชาติรวมถึง พรรคสีส้มด้วย คำถามคือหมดหวังกับพรรคไหนล่ะ นะครับถัดมาครับค่อนข้างมีหวังมีอยู่ 20% มีหวังมาก 2% รวมแล้วแค่ 23% ครับ นั้นพรรคการเมืองไหนที่อยู่ในสภาผู้แทนราษฎรต้องปรับตัวใหม่แล้วครับ คนหมดหวังกับท่านไปเยอะมากแล้วครับ แล้วเรากลับมาข้อสุดท้ายครับ เรามาถามว่า แล้วท่านจะเลือกสสระบบบัญชีรายชื่อหรือปาร์ตี้ลิสต์เนี่ย พรรคเดิมไหมจากที่ท่านเคยเลือกเมื่อปี 66 ฮะ 40% ครับบอกว่าไม่เลือกครับไม่เลือกพรรคเดิม ผมเชื่อว่าคะแนนปาร์ตี้ลิสต์งวดหน้าอาจจะมีการพลิกผันพอสมควรทีเดียวแต่ไม่แน่นะครับคะแนนมันสับไปสับไปสับมาไขว้กันคะแนนอาจจะกลับมาคล้ายๆเดิมก็ได้นะครับนะแต่ว่าไม่เลือก 40% เลือก 29% ครับไม่แน่ใจอีก 26% ครับคำถามคือ ไอ้ไม่เลือก 40% เนี่ยนะครับ อยู่ที่ไหน คือคนส่วนใหญ่จะตอบข้อนี้ สูงๆเลยครับอยู่ที่กรุงเทพครับ คนกรุงเทพถึง 49% บอกว่าปาร์ตี้ลิสต์คราวที่แล้วที่เลือกพรรคไหนคราวนี้ไม่เลือกพรรคนั้นแล้วครับ ไม่รู้คราวแล้วเขาเลือกปาร์ตี้ลิสต์พรรคไหนนะครับเดี๋ยวคงต้องไปหาดูนะครับ ในขณะเดียวกันครับสิ่งที่มีความแตกต่างก็คือ กลุ่มคนที่เลือกครับ 29% กลับกลายเป็นกลุ่มนักเรียนนักศึกษา อายุ 18 ถึง 25 กลุ่มอายุ 26 ถึง 35 แล้วที่สำคัญครับมีข้อแตกต่างนิดนึงครับ ปกติคนแต่งงานแล้ว กับคนโสดเนี่ยจะไม่ค่อยแตกต่างกันแต่คราวนี้แตกต่างกันครับ คนโสดบอกว่าจะเลือกพรรคการเมืองเดิมครับแต่คนที่แต่งงานแล้วนะครับกลับบอกว่า จะไม่เลือกครับ คนแต่งงานแล้วคนที่เป็นม่าย ไม่เลือกพรรคการเมืองเดิมแต่คนโสดเลือกครับ ฉะนั้นโดยสรุปของโพลข้อนี้เราค้นพบว่าสสเขตครับงวดหน้ามีโอกาสเปลี่ยนแปลงมากถึง 50-60% ก็ขึ้นอยู่กับนะครับว่าจำนวนผู้สมัครมีมากขนาดไหนถ้ามีการแข่งขันกันเยอะคะแนนแบ่งเฉลี่ยออกไปก็ไม่แน่ว่าคนเดิมอาจจะได้กลับมา แต่ถ้าคนแข่งขันน้อยๆก็ไม่แน่ใจว่านะครับคนเดิมเนี่ยอาจจะไม่รอดก็ได้นะครับนะกทมครับเป็นเขตที่น่าสนใจทีเดียวอาจจะเป็นเขตที่มีโอกาสเปลี่ยนแปลงสสเขตได้สูงมากทีเดียวครับ จากที่สีส้มเคยนำถึง32เก้าอี้เพื่อไทย1เก้าอี้ไม่มั่นใจว่างวดหน้าจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่นะครับ ในขณะที่คะแนนของปาร์ตี้ลิสต์ครับก็จะมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอน นะครับโดยเฉพาะยิ่งในเขตกรุงเทพมหานครแต่อย่างไรก็ตามคนรุ่นใหม่ ยังคง เลือกพรรคเดิมอยู่ซะเป็นส่วนใหญ่ แต่ไม่ได้หมายความว่าไม่มีใครเปลี่ยนใจนะครับก็มีบางส่วนที่เปลี่ยนใจเช่นเดียวกัน แต่สุดท้ายเลยครับ อันนี้น่าเศร้าจริงคนไทยครับ หมดหวังกับพรรคการเมืองในปัจจุบันแล้วครับถึง 76% มีคนไทยเดินมา4คน มี3คนครับ หมดหวังกับพรรคการเมืองที่มีอยู่ในสภาปัจจุบันแล้วครับแล้วท่านล่ะครับ หมดหวังหรือยังหรือยังคงมีความหวังอยู่สวัสดีครับ
Nida, Nida.